ขอลูกรักทุกคนจงหมั่นขยันฝึกสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา สร้างความดีมีศีลมีธรรมสร้างงานสาธารณประโยชน์ ถ้าเราจะอยู่เป็นคนแล้วก็อยู่อย่างคนดี สร้างตนให้มีความสุขด้วยศีลด้วยธรรม แล้วก็ช่วยงานสาธารณะให้บุคคลอื่นเขามีความสุข อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างกับพวกที่เรียกประชาธิปไตย คนพวกนั้นไม่ใช่นักประชาธิปไตยเป็นอัตตาธิปไตย หวังความเจริญรุ่งเรืองของตนฝ่ายเดียวดีไม่ดีก็เงินฝากต่างประเทศ อย่าจะออกนอกเขตเมื่อประเทศไทยพ้นจากความเป็นอิสรภาพ ถ้าเขามีใจเป็นไทยไม่ใช่ทาส พ่อมั่นใจในการรักษาเอกราชของความเป็นไทย และประเทศไทยก็จะต้องรุ่งเรืองต่อไปตามนิมิตที่ปรากฏเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2522 พ่อดูตามภาพ แต่พ่อก็มั่นใจว่าภาพนั้นต้องเป็นภาพเพราะสติสตางค์พ่อไม่ได้ฟั่นเฟือน